นะแต่ว่า รู้ต้องอย่าลืมเป็นตัวของตัวเองนะรู้เปล่า อย่าเป็นอย่าทำตัวแบบว่าเป็นคนเมืองจนแบบว่าลืมต้นกำเนิดลืมความเป็นตัวเองโอเคเปล่าอย่าลืมนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเสียงไม่ต้องกลัว เอ้ยเอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอ้ยมันไปได้เยอะมันไปได้ เอ้ยไปได้เห็นไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เป็นเบรกมาดูเป็นเบรกรู้จักเบรกเปล่า นี่ไว้แบบว่าหยุด หยุดเหยียบเฮ้ยมาดูมาดู ดูเนี่ย เย็นเย็นค่อยๆบีบค่อยๆบีบจะบีบแรง
สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่ทุกคนนะ ทุกคนครับก็ต่อจากคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้พาได้เจอบาลูหรือว่าคนป่ามาหาผมที่ บ้านน้องชายหรือว่าบ้านต้นไม้ของที่พี่แฝดสร้างให้น้องทุกคนนะ ตอนนี้ทุกคนผมชวนบาลู มาเที่ยวบ้านพ่อผมต่อ แล้วก็วันนี้ทุกคนผมมีแผน ก็คือจะให้บาลูใช้ชีวิตเหมือนกับเราทุกอย่างเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย เปลี่ยนเสื้อผ้า หรือว่าเอ่อผมว่าต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาเป็นตัวของตัวเองดีกว่าแต่ อยากให้ใช้ชีวิตแบบว่าคนเมืองลองดูทุกคนนะลองดูสักครั้งหนึ่งเพราะยังไม่เคยเจอบาลูใช้ชีวิตเหมือนเราเลยแบบคนเมืองเนี้ยเราจะให้ สอนใช้ทีวีสอนใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือทำความรู้จักกับสิ่งต่างๆที่บาลูไม่เคยรู้จักตู้เย็นหม้อหุงข้าว รวมทั้งเตากงเตาแก๊สด้วยพี่จะลองดูนะว่า จะสำเร็จหรือเปล่าหรือบาลูจะชอบหรือเปล่าฝาก พี่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ผมกับบาลูทีทุกคนนะก็เดี๋ยวก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ทีนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูบาลูกันในบ้านกันทุกคนตอนนี้บาลูอยู่ในบ้านผมละ ไปครับทุกคน ไปดูบาลูกันบาลูอยู่ในบ้านละไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ก็ผมถามว่าทำไมไม่พาลาซูมาด้วยบอกว่าลาซูยังไม่ทำยังทำอะไรนะเขาเรียกว่าไงไปปรับพฤติกรรมยังไม่เสร็จทุกคนนะต้องอยู่ปรับพฤติกรรมเอ้า นี่ นี่ทุกคน ทุกคนจำได้ไหมผมเคยพาบาลูคนป่าคนเนี้ย ไปที่บ้านข้างล่างบ้านอีกหนึ่งหลังของผมที่อยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งเขาก็ชอบแมวมากๆพี่ ซึ่งผมก็ตกใจตอนแรกเขาจะจะจะกินแมวหรือเปล่าที่ไหนได้เขาเล่นนะทุกคนนะเขาเล่นกับแมว เล่นแบบว่า ทำให้เราตกใจนิดนึงทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าปลอดภัย บาลูไม่เข้าบ้านเหรอ เอาบ้านไม่เข้าไม่เป็นอ๋อบาลูเข้าไม่เป็นพี่เพราะว่า เขาไม่เคยรู้จักการใช้ประตูการกรล็อกประตูอย่างนี้นะเอาตรงนี้เดี๋ยวผมสอนมาเริ่มกันเลย บาลูรู้ไหมวันนี้ผมทำอะไรกับบาลู จะสอนบาลูไปให้เป็นคนเมืองเหมือนผม ได้ป่ะมามาเรียนรู้กันเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้พี่ให้บาลู มาดูกันเปิดประตู อย่างแรกเลย ผมจะตั้งทำเป็นหรือเปล่านะ อืม มาดูนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าตัวล็อกประตูแบบนี้ อ่า เนี่ยนะ เป็นที่ล็อกประตูแล้วเราดึงเข้าถึงอันเนี้ยอันเนี้ยเอาออกคือ ให้มันไม่ต้องล็อก ถ้าอย่างเงี้ย คือการล็อกเนี่ยไม่ให้มันคนเข้าไปหรือว่าไม่ให้ลมฝุ่นอะไรเข้าไป เนี่ยนี่ล็อกนี่ปลดล็อกอ่าเข้าไปเลย ไปไปในบ้านต่อ หลังจากผมไม่สอนการเปิดประตูให้กับบาลูไปแล้ว เขาก็ไม่ไม่รู้จะเข้าไงเพราะเปิดประตูไม่ได้นี่บาลู อันนี้เป็น บาลูจำได้เปล่า บาลูจำได้ป่ะเนี้ย มันเป็นอ่าโทรทัศน์บาลูจำได้เปล่า ฮะเนี่ย จำได้ไหม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเปิด
ที่นู่นที่นู่นมี
ใช่
ใช่ไหม มี
ทุกคนอาจจะเสียงดังเพราะว่า มีการ มีการก่อสร้าง มีการก่อสร้างใน ข้างๆนะทุกคนน่าจะมีรถวิ่งไปวิ่งมาพี่ มาดูจะเปิดทีวีนะ เปิดทีวีบาลูดูนะบาลูเปิดเป็นเปล่าเคยเปิดไหม เดี๋ยวผมเปิดให้บาลูดูกันว่า เราเปิดทีวีกันยังไง แล้วผมไม่กล้าที่จะ ให้ดูทุกอย่างเพราะว่าอันโดนพวกลิขสิทธิ์ได้ทุกคนนะอย่างที่บอกฮะ ต้องระวังไอ้บาลูนี่พัดลมบาลูมาเปิดที่เปิดเป็นเปล่า ดูจำได้ไหมเปิดยังไง ลองเปิดดูลองเปิดดู กดตรงไหนกดตรงไหนบาลูจำได้เปล่าผมเคยสอนตอนที่อยู่บ้านผมอ่ะ ผิดผิดผิดบาลูมีเลขใช่เปล่า มันมีตัวเลขใช่เปล่าบาลู เฮ้ยอะไรมาวะ อืม
อืมอืมอืม อะไรอะไร
ใช่ใช่
อะไร
เครื่องนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ทุกคนนะผมก็เลย ให้มาดูดูทีวีอย่างเดียวก่อนนี่พี่ ฮัลโหล นี่เรียกว่าโทรทัศน์
ทัด
ใช่อันนี้พัดลม
เริ่ม
ใช่ ไอ้แล้วนี่นี่โทรศัพท์โทรศัพท์ ไอ้โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นะนี่ โทรศัพท์ใช้คุยกันรู้เปล่า
ใช่เริ่ม
นี่พัดลมนี่เปิดดีลองเปิดนี่นี่กดเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ความแรงเบอร์สามเนี้ย อ่ะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อันนี้ปิดอันนี้ปิดศูนย์คือปิดอ่า อ่านั่นแหละ
เปิด
เปิด ปิด นั่นแหละ นี่ตัวนี้ก็เชื่องนะอยู่กับบาลูนะดูนะ นี่ เมียว ชอบชอบบาลูชอบแนวเปล่า ชอบนี่ก็ชอบให้คนอ้อนนะทุกคนนะให้คนลูบมัน นี่เจ้าแพนด้า มาดูนี่มาฝั่งนี้มา มาดู อันนี้เรียกว่าตู้นี่อันนี้เป็นที่เก็บของกับพงกับข้าวนี่
ตู้
เรียกว่าตู้กับข้าว
ตู้
ใช่
เข้า
ใช่ให้ผมตั้งกล้องไว้นะช่วยเราจะเดินดูในครัวกัน เดี๋ยวบาลูบาลูบาลูอยากรู้อะไรบาลูถามผมได้นะ รู้เปล่า
โล
แป๊บนึงนะผมบอกให้ คือวันนี้ให้บาลูใช้ชีวิตคนเมืองเลยพี่ ไหนแป๊บนึงนะกล้องยังไม่ตรงเลย อ่ะ อะไรมาดูเอาไอ้ไข่ ไข่ไข่เอ๊ะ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 อ่ะนี่นี่
ที่ทัที่ทัมี
ทำเหมียวอะไรมันไก่ป้าอันนี้ไข่บ้านนี่ ใช่ป่ะน่ะเออนั่นแหละ แล้วก็อันนี้คือนี่ที่เก็บของดูดิ นี่ ตู้กับข้าวดูนี่มีอะไรบ้าง อืมที่เก็บของนะ ตู้กับข้าว ก็อันนี้เป็นนี่กาแฟกาแฟ อันเนี้ยกาแฟนี่บาลูเคยกินกินแล้วจะตื่นจะรู้สึกว่าไม่ง่วงเดี๋ยวผมชงให้บาลูกินโอเคป่ะมา ทุกคนจะชงกาแฟให้บาลูกินกันเนี่ยเนี่ย ซองแดงๆไม่อยากพูดชื่อ นี่อ่ะอันดับแรกจะสอนบาลูใช้เตาแก๊สก่อนเดี๋ยวผมเปิดประตูเพื่อรับแสงสักนิดนึง อ่า บาลูนี่ เตาแก๊ส
แกะ
นี่เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้ก่อนเปิดปึ๊บ แล้วเปิดอย่างนี้ นี่โอ้ไฟลุกใหญ่นี่ไฟไฟใช่ เรียกว่าเตาแก๊ส เออเหมือนกันเหมือนกัน เตาแก๊สเอ่อถ้าถ้านี้ถ้าไปอย่างต้องใช้ไฟแช็กด้วยอันนี้ไม่ต้องใช้อันนี้มีอันนี้เป็นตัวเปิดอย่างนี้จะตัวจุด อืมเดี๋ยวที่ไฟอยู่ แล้วก็นี่เป็นถังแก๊ส นี่ ถ้าปิดก็ต้องปิดอย่างนี้รู้เปล่าอันนี้เดี๋ยวต้มน้ำกินกาแฟก่อนนะ ต้มน้ำก่อน นี่แล้วก็นี่ ตู้เย็น นี่ ไว้เก็บพวกของแช่เย็นนี่เนื้อหมูเนื้อไก่ แช่ฟรีซนี่ช่องฟรีซเจอปะ นี่ น้ำแข็งน้ำแข็งเจอน้ำแข็งปะ น้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำแข็งอันนี้ไข่ใช่ใช่ นี่ไข่เดี๋ยวมาแช่นี่เดี๋ยวแช่เย็นนะไข่นะให้กินนานๆนะ แช่ไข่แช่เอาไปดูแช่ไข่หน่อยนะ แช่น้ำร้อนนี่นะ นี่ ดูทำเป็นเปล่า ฮะ นี่วางเลยวางเลย อ่าระวังตกแตกนะอย่าให้ตกนะ ทุกคนให้บาลูช่วยแช่ไข่ช่องในในตู้เย็นให้นะทุกคนนะ ให้ฝึกไว้ให้ฝึกไว้ การฝึกฝนในตัว อ่า ผมต้มน้ำแล้วก็จะชงกาแฟบาลูดื่มกันทุกคน ได้ไหมบาลู ไม่หมดไม่เป็นไรเอาแค่พอนี้ก็พอแล้วนะ เออเอาแค่เต็มก็พอแล้วเอาเก็บไว้นี่เก็บไว้นี่ นี่เก็บไว้ไม่รู้เก็บไว้นี่ก็ได้มันยืนตัวนี้ เราน้ำเดือดเรากินกาแฟกันนะนี่อันนี้หม้อหุงข้าว นี่เราเปิดดูนี่มีข้าวนี่นี่ เดี๋ยวว่า ไข่ไข่อะต้มก็ได้ ต้มก็ได้ทอดก็ได้ ใช่เปล่า นี่ทุกคนก็สอนบอลลูนนี่บอลลูนนี่บอลลูน นี่บอลลูนข้าวสารข้าวสารนี่ นี่ข้าวข้าว สอนแกฝั่งนี้อันนี้ข้าวนี่ข้าวใช่ป่ะเนี่ย ข้าวสารนี่ข้าวสารเนี่ย นี่ข้าวกินกินอ้ำอ้ำ ไก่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  ไก่ ไก่ก็ร้องนะทุกคนนะ นี่ไก่ไข่นี่นี่ไข่ไข่ไข่อยู่นี่ไข่นี่ นี่ ไก่ไก่ไข่มันไข่มัน รู้ป่ะ นี่ดูน้ำเดือดบรรลุปิดแก๊สนะปิดแก๊สปิดแก๊สยังไงหมุนอย่างนี้หมุนนี้หมุนนี้ปิดนี่มึงกันบรรลุอย่างนี้ก่อนปิด ปิด ปิดปุ๊บ อ่าลองเปิดดิลองเปิดดิลองเปิดดิทำแบบผมเมื่อกี้ลองเปิดยังไง ทำแบบผมเมื่อกี้ทำไง ทำไหมจะทำได้ไหม เออทำไม่ติดเปิดไมค์ทำไม่ติดเปิดไมค์ เออเก่งมาก
นี่ละ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเออเดี๋ยวแล้วอันนี้ผมให้เราเปิดเฉยปิดเลยปิดเลยสุกแล้วน้ำเดือดแล้วน้ำสุกแล้วน้ำร้อนแล้ว ปิดเลยอ่ะปิดนี่ด้วยนี่ นี่เจ๊วะ จะมีหมุนหมุนตามหมุนตามไม่เจ๊วะหมุนตามนี่ อ่าหมุนปิดไปทางขวามือหมุนทางขวาถ้าเปิดเปิดทางซ้ายรู้เปล่าปิดอันนี้ปิดนะไม่ให้แก๊สรั่วออกนะ มา มาดูมากินกาแฟกันทุกคนเดี๋ยวผมขอชงกาแฟบาลูดื่มนะทุกคนนะแล้วก็ วันนี้มีของฝากกลับไปบาลูก็น่าหนักพอสมควรพี่แต่ผมดูก่อนว่าแกจะเอากลับไหวหรือเปล่าถ้ากลับไม่ไหวผมต้องช่วยแบกแกแบกกลับไปที่ถ้ำนะ เป็นกล้วยเป็นกล้วยที่ผมพ่อผมเตรียมไว้ให้คนป่าเพราะผมไม่ว่างนะก็เลย ให้ฝากผมไว้ให้ผมจัดการต่อ แกไปทำรับจ้างเหมือนไปปลูกผักหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าใช่ดูไหน เสียงรถเสียงรถมาดูเสียงรถ อ๋อเสียงรถพี่ เนื้อกำลังขน ขนทราย ขนทรายลงอยู่ทุกคนรู้ยินเสียงรถก็เลยตกใจทุกคนนะ เออได้ได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มาดูไก่ขึ้น ปิดตัวไก่ชอบขึ้นนะทุกคนนะ แกได้ยินเสียงรถแกตกใจพี่ รู้ชงกาแฟกินเปล่า โอเคผมชงกาแฟกินนะ ขอชงกาแฟบาลูกินก่อนนะทุกคนนะ บาลูกินไปหรือเปล่ากาแฟอ่ะ ฮะ เป็นใช่ป่ะโอเค บาลูชอบแมวมากพี่ แกเล่นกับแมวนะ บาลูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรเลยเสียงรถเฉยๆไม่ต้องกลัว พี่บาลูก็หวาดระแวงนิดหน่อยนะได้ยินเสียงรถด้วยพี่ ผมบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ทำอะไรนะบาลูว่ากาแฟจะไม่แบบกระฉับกระเฉงไม่ง่วงนอน บาลูว่า เราให้กินน้ำร้อนนะเราให้กินจับนี้จับนี้ เออเราให้กินนะบาลู ตอนนี้ก็ชงกาแฟบาลูละ บาลูกินโชว์พี่ เอฟ ซี หน่อย นี่ กาแฟแล้วคู่กับอะไรขนมไหมมาดูเอาขนมไหมนี่ ขนมนี่ ดู อ่ะนั่งนั่งทีวีไปดูทีวีไป อืม เอานี่ไปด้วย นั่งทีวีนะ อืมนั่นแหละ ให้เรานั่งดูทีวีไปตัวด้วยนะ
ร้อนไหมวะลูก เอาลมด้วยร้อน เป็นไงมาดูชอบไหมชอบชีวิตแบบนี้ไหม ชอบป่ะมันสะดวกสบายนะแต่ว่า คุณต้องอย่าลืมเป็นตัวของตัวเองนะรู้เปล่า อย่าเป็นอย่าทำตัวแบบว่าเป็นคนเมืองจนแบบว่าลืมต้นกำเนิดลืมความเป็นตัวเองโอเคเปล่าอย่าลืมนะ อร่อยเปล่า ดีเกินตัว เดี๋ยว ถ้าบาลู สะดวก ถ้าบาถ้าลาซู อะไรเขาเรียกว่า โดนหลุดจากการโดนลงโทษอ่ะ พาซูไปไหมนะ ได้ป่ะอืม อืมอร่อยไปดู อืม อร่อยป่ะ แมวแมวแมวอยู่แมวไปยืมแบบ แมวแมวไปดูโทรศัพท์นะ เสียดายมากพ่อแม่ผมน่าพ่อแม่ผมไม่อยู่ต้อนรับบาลูนะ ก็ติดงานไปช่วยแบบปลูกผักคนรู้จักกันทุกคนนะคนเร่งงานมา ไม่เป็นไรผมว่าได้พาบาลูมาก็ดีละ แล้วก็ จริงๆอยากให้มาสองคนเลยแต่ว่าลาซูก็ยัง โดนปรับพฤติกรรมอยู่ ยังไม่หลุดจากเมืองลับแล แมวบ้านนี้เขาดีอย่างไม่ค่อยซนเหมือนแมวบ้านโน้นนะแมวบ้านโน้นโอ้โหซนมากร้องด้วย อืมบาลูเป็นแป้งไง ใช้ทาหน้าเนี่ย อืม ทางนี้ อืมรอเปล่า อืมทาเปล่าอ่ะทาดูทาดู อ่ะทา ทาป่ะ ทาแล้วรอเลย โห ทาแป้งที่รอเลยทุกคน <laughs> ว้าววาลูรอ พี่ทาแป้งที่รอเลยพี่ สุดยอด อืมมาดูกินเลยอร่อยปะ อืมอืม เดี๋ยว เอาไปดูของผมจะเอาให้ให้เอากลับนะ ไม่รู้ไม่รู้จะแบกไหวกลับแบกกลับไหวหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคปะ กินก่อนเราไปดูกัน อืม อืม นี่ครับหลังจากที่เรากินเสร็จแล้ว ผมจะพามาดูไปดูของที่ผมจะให้เอากลับนะไม่รู้ว่าดูจะตกใจหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันทุกคน ทุกคนตอนนี้เราเอามานอกบ้านกันแล้วแล้วก็ผมให้บาลูดูนะ บาลูเจอแล้วไหมกล้วยอะเจอไหม นั่นแหละ บาลูแบกกลับไหวไหม เยอะเยอะมาก เยอะเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ให้บาลูกลับไปกินเป็นกล้วยกลับไปเอาบ่มให้สุกก่อนนะ เพราะผมฝากไว้ให้บาลูทุกคนคนผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์บาลูนะมาดูกันนะผมจะให้บาลูเซอร์ไพรส์อะไรบาลูตอนนี้ก่อนนะบาลู บาลู นั่งก่อนนะ โอ้ยติดติดติดบาลูติด บาลูนี่เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร รถเครื่อง
เครื่อง
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถจักรยานยนต์ อันนี้ผมจะให้บาลูลอง ขับดูนะไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมคิดว่ามันปลอดภัยกว่าสองล้อนะ มันเป็นซาเล้งมันก็จะสามล้อไงผมว่าปลอดภัยดีกว่าแล้วก็คิดว่าความปลอดภัยจะดีกว่าสองล้อเยอะทุกคน เดี๋ยวบาลู ลองขับ ลองขับไปดูก่อน ขับยังไงนะ บาลูนั่งงี้นั่งกับผมนี่มันดูผมไปขับไปใกล้นั่งนั่งอย่างนี้ อันดับแรก ทุกคนมีเซอร์ไพรส์นะตอนนี้ได้เห็นคนป่าขับมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกชีวิตผม แล้วเป็นครั้งอาจจะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่าเราดูกัน นี่ก่อนขับมันต้อง ขึ้นมาคล่องนี้ก่อนปุ๊บนะเปิดกุญแจ แล้วก็เช็คเกียร์ก่อนเช็คเกียร์ให้ว่างก่อนนะ นี่ถ้าถ้าเกียร์แบบว่างปุ๊บเนี่ยดูไฟเขียวไฟนี่มาดูนี่มาใกล้นี่มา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 นี่ มาดูจะเห็นไฟเขียวนี่ขึ้นเจอป่ะ อ่าแล้วก็เราสตาร์ทดูนะลองดูว่ามาดูมาดูขึ้นมานั่งนี้นั่งกับผมเลยผมขับไปดู อ่านั่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนั่งเฉยๆนะอ่าไม่ต้องตกใจนะ ดูพอไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเสียงไม่ต้องกลัว เอ้ยเอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นใจเย็น นี่มันไปได้ยังมันไปได้ นี่ไปได้เห็นไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ครั้งแรกชีวิตนะ พาคนป่านั่งมอเตอร์ไซค์แต่จะให้ขับด้วยไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันมีสามล้อผมไม่กลัวความไปแล้ว บาลูไม่ต้องกลัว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 เดี๋ยวกลับหัวบาลูก่อน ไอพี เอฟ ซี ได้เห็นว่าการใช้ชีวิตในเมืองเป็นยังไงของบาลูนะจะตื่นเต้นจะจะจะดีหรือจะไม่ดี คอมเมนต์บอกได้ทุกคนถ้าผมถามว่าไม่คุ้มไม่เหมาะสมว่าไงนะ ดูมา ลองขับดู ไม่กลัวไม่กลัวไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมจะอยู่ข้างบาลู วันนี้ ตรงนี้มาทำแบบผมเมื่อกี้ขึ้นมานั่งก่อนเลยขึ้นมานั่งเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นมานั่งเลย อ่าขึ้นมานั่ง ตรงนี้ นั่งเลยอ่า นี่ตรงนี้เป็นเบรกมาดูเป็นเบรกรู้จักเบรกป่ะ นี่ไว้แบบว่าหยุด หยุดเหยียบตรงที่เราไปแล้วหยุดใช่ไหมเราก็จะให้มันหยุดเราก็เหยียบตรงนี้นะนี่ถูกป่ะ อ่าไปกุญแจปุ๊บ ลองสตาร์ทดูมาดู อ่าสตาร์ทดู เฮ้ยดูสตาร์ทเก่งพี่ สตาร์ทเดียวได้เลย อ่ะนี่นี่เขาเรียกนี่บิดนะอ่ะ อ่าตัดหน้านะเกียร์หนึ่งทีนะ แล้วก็เป็นเกียร์ลองขยับข้างหน้าดู อ่าเหยียบสองทีเกียร์สองเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยพี่เกียร์สองอ่าลองลองนี่ลองเบิร์ดดูเบิร์ด เฮ้ยไม่ไม่ไม่ลองเบิร์ดดูลองเบิร์ดดูเฮ้ยเฮ้ยดูดู ดูเนี่ย เย็นเย็นค่อยๆบีบค่อยๆบีบจะบิดแรง เฮ้ยดู ดู ค่อยๆค่อยๆใจเย็นค่อยๆค่อยๆใจเย็นนะค่อยๆค่อยๆเรียนค่อยๆเรียนใจเย็นใจเย็นโอเคป่ะค่อยๆบีบค่อยๆบีบ เฮ้ย รู้พอรู้พอพอก่อนพอก่อน เมื่อกี้จะบิดแรงพี่งั้นเดี๋ยวพักก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปเก็บก่อนมาดูผมเก็บเอง เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆเรียนใหม่ โอ้ใจเย็นเดี๋ยวค่อยเรียนเดี๋ยวค่อยเรียน ก็แค่ให้แกพอหอมปากหอมคอพอนะ อยากให้แกเรียนรู้เฉยๆมารู้นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน นี่เดี๋ยวเป็นกล้วยที่ผมจะฝากไปให้คนป่าทุกคน
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะบาลูได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆผมก็ได้เจออะไรใหม่ๆเหมือนกัน พี่ เอฟ ซี หลายคนก็คงจะตื่นเต้นไปพร้อมผมตอนที่เห็นบาลูได้ขับมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกชีวิตแล้วก็ผมเป็นคนสอนคนแรกด้วยทุกคน อ่ะเดี๋ยวไง วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะละเรื่องของการใช้ชีวิตในเมือง มันมันพวกเรานะบาลูก็ถือว่าคุ้มค่ากับการมาหาผมเดี๋ยวมีโอกาสผมสอนบาลูขับมอเตอร์ไซค์อีกแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ละทุกคนวันนี้สงสัยจะเรียนรู้เยอะไปละ <laughs> เดี๋ยวช่วยบาลูแบกกล้วยไปที่ถ้ำก่อนทุกคนนะ แล้วก็ค่อยว่ากันว่าเราจะไปถ้ำวันไหนที่ไปพิธีกรรมต่ออายุต่างๆทุกคนนะ ฝาก พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะครับผม บาลูบ๊ายบาย พี เอฟ ซี นะบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับผม